เสียเสียเสียแล้วลบเสียนี่เด้อ
เออรับไม่ได้ดอก เวอร์
นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมนะครับที่สนามตะกร้อกันแมนนะครับ ชมคู่นี้นะครับชิงรางวัล สองหมื่น บาทนะครับสำหรับคู่นี้นะป๋ารวย แลกข้ามกับเสี่ยบีคู่ที่ตกค้างเมื่อวานนี้ครับ นะครับ คู่นี้ก็เสี่ยบีนะครับแลกข้ามนะฮะหลักๆครับ นะครับสำหรับเหลี่ยมนี้นะครับตัวชงปีศาจตะกร้อแล้วก็เจ้าอุ้ยเจ้าบ้านนะครับคู่เมื่อวานนี้ป๋ารวยชนะนะครับเสี่ยบีคาใจนะฮะแล้วก็เพิ่มเงินรางวัลมาอีกนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับมา การ ชงตะกร้อ นะครับ ยกขึ้นมานะครับเป็นศูนย์ศูนย์นะฮะช่วงต้นเกมนะฮะอยู่ อยู่ที่ปีศาจตะกร้อด้วยนะฮะเป็นตัวชงนะครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะฮะ ถ้าแต้มนำก่อนอาจจะทำให้ สภาพจิตใจป๋ารวยดีขึ้นหรือเปล่านะฮะ นะครับยกขึ้นมาห่างเน็ต นะครับปีศาจไม่วิ่งนะครับให้ป๋ารวยเกี่ยวครับ นะครับ คู่นี้ได้เสียนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับว่าสนามนี้นะฮะ ขานอกนี่เสี่ยบีรับหมดเหมือนกันนะครับ นะฮะยกขึ้นมา มาครับเกี่ยวซ้ายครับไกลแล้วครับแปรมาแล้วครับ ครับปีศาจยกขึ้นมา ไปครับนี่ครับ
เวอร์ไปเมื่อยไป
นะครับสำหรับคู่นี้ศูนย์ต่อศูนย์นะฮะช่วงต้นเกมนะครับคู่นี้ราคาจริงนะครับ สองหมื่นบาทนะฮะ
ได้ครับได้ไปเลย
นะครับ ปีศาจแต่ก็เมื่อวานนี้ก็ได้เยอะนะฮะสนามนี้ นะครับ มานะซ้ายครับยังไงครับยกขึ้นไป โอ้โห ป๋ารวยนะฮะฝั่งนี้ครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ยังไม่ได้แต้มนะครับ นะครับ ยกขึ้นมา ตายนะฮะตรงนี้จบนะครับจบนะครับ นะครับ ป๋ารวยต้องกระโดดนะครับ
โดนได้เปล่าแล้วนะเฮ้ย
ได้แต้มนะฮะหนึ่งศูนย์นะครับ นี่ครับ จับยาวครับ
ว้าวเขามาแบบนี้เลย
สกอร์นะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ไปนะฮะป๋ารวยกระโดด นี่ฮะ แปรมาแล้วครับ ปีศาจยกขึ้นมาป๋ารวยหยอดไหนไปหลังอีกได้แต้มนะครับ นะครับ สองต่อศูนย์นะฮะ วันนี้เสี่ยบีมาเต็มนะครับ นะครับ
ได้คนละแต้มพอละ
ศูนย์ต่อสองนะ ลูกเสิร์ฟต้องวัดนะนะครับนะครับ ศูนย์ต่อสองครับ ที่เหลือยังไปยังมาแล้วยืนข้างๆกันได้ดอก นะครับ นะครับ ตอนนี้ฮะสกอร์ศูนย์ต่อสองนะครับ
เฮ้ยเมื่อวานเยี่ยวเยอะไปหน่อยไง
สองต่อศูนย์นะครับ นะครับ ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านนะครับสามต่อศูนย์ สามต่อศูนย์นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ คู่นี้กติกานะครับมีเวอร์นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะฮะ สามต่อศูนย์นะฮะ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟด้วยแหละครับ ผมบอกเลยนะครับว่าอยู่ที่ ป๋าไม่โดดนะครับไม่ได้นะฮะ ป๋าต้องถอยออกไปทางเสาไฟแล้วแล้วแล้วก็วิ่งไปหม่งไปยืนให้ลูกผ่านหัวไม่ได้หรอก แต่ก็มันต้อง สี่ต่อศูนย์ครับ นะครับ ชิงจังหวะโดด ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน นะครับ นะครับตอนนี้ครับสกอร์ขาดนะฮะฝั่งของนุ่งขึ้นนำห่างแล้วนะครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ นะครับอันนี้อาจจะมี สายนะฮะทันหมดนะครับนี่ครับ ได้แต้มนะ ไปแล้วครับเห็นว่าจะปั๊บ เมื่อวานนี้เขาเหนื่อยเฉยนั่น ขนาดเสียเสียเด่นนั่นใส่เสือวินน่ะมงสูงๆยังติดติดบล็อกหมด ต้องเสิร์ฟกินเขาให้ให้ให้ได้อะ จะ เห็นไหมนะเชื่อไหม
ไปเปิดแม่ตะกร้อแม่ไปยืนตั้งไหน
สกอร์ตอนนี้ขาดนะครับ ไปยืนอย่าไปยืน ติดติดกับตัวตัวชงไม่ได้แล้ว นะฮะยกขึ้นมา อ๋อไม่ผ่านครับ เนี่ยดูลูกเวอร์ ไม่เสียป่ะ
เอาเหลือก็ประกล้าศ
เห็นป่ะ
ก็ประกล้าศยัดไปตะกร้อไหม
ผมมักฟังนั่นอยู่แล้วมันผมมาฟังเนี่ยเขาก็มักกันหลายคนผมก็ยังงงอยู่ แต่ว่าขั้นว่าขั้นเกิดว่าสิกินได้ต้องเลือบักเลือต้องเสิร์ฟกินกินกินให้ได้น้ำบ่แม่นว่า
เสิร์ฟเพื่ออย่างไรเสิร์ฟตะกร้อไหมเสิร์ฟเวอร์หรือตัวนี่อย่างเขาจะบอก
คู่นี้ได้เสียเยอะนะครับ เนี่ยโดนอีกนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน เห็นไหม
ว้าว
ไม่ผ่านนะครับ น่า
มาด้วยดิโอ้
น่าจะโดนนะฮะสภาพแบบนี้ฮะ ฝั่งนู้นถ้าชนะก็ฝั่งนี้ก็โดนหมื่นขึ้นนะครับ ขานอกตั้งเยอะเลยนะครับ <laughs> กำนันแมนสิบสามนะครับ กติกาคือมีเวอร์นะฮะ เก้าต่อศูนย์ นะครับนี่ดูนะครับดูครับโดนเกี่ยวแน่นอนครับนี่ครับ ไม่ผ่านครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ปีศาจ สิบต่อศูนย์ครับ ยกขึ้นมา
ตัวว่าดันนะมันก็เล่นได้ยากเลย สิบลูกมันไม่ได้ บวกได้แต่มัน
นะครับตอนนี้ก็ศูนย์ต่อเก้าครับ ศูนย์ต่อสิบครับ ไม่ผ่านนะฮะดูครับหน้าเน็ตก็เคลียร์ได้ครับ นี่ครับ ขานอกโดนแล้วนะครับนี่ครับ <laughs> ทีมงาน สิบต่อศูนย์ครับ โดนเกี่ยวหมดครับไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเนี่ยโดนอีกนี่ครับ ขาดลอยนะฮะ นี่เป็นหมื่นขึ้นนะครับราคา
ปลาหมูก็ทิมหัวหมูตัวไม่ยัน
สิบเอ็ดต่อศูนย์ครับ แต้มเดียวครับไม่ได้สักแต้มนะฮะดูครับ ดูครับ ไม่ผ่านครับ นะครับนี่ครับ
เงือพึ่งออก
ศูนย์ต่อสิบเอ็ดครับ หมื่นหนึ่งครับ เรียบร้อย ยกขึ้นมา นี่ครับ ได้หนึ่งแต้มนะฮะสิบเอ็ดหนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ
เหงื่อมาแล้วไป เหงื่อมาตอนเขาจังสี่
ไม่ลงครับเสิร์ฟไม่ลงอุ้ยครับ สองต่อสิบเอ็ดครับ คนกำลังทยอยมานะอันนี้เป็นคู่แรกนะครับ กำลังเริ่มขึ้น
เขาบ่ย่านครับเราช่วงมาถึง
ทางเน็ตครับ นี่ครับ
กินมันเขาต้องอะไรทั้งนั้น
สามต่อสิบเอ็ด
อย่าบอกชื่อป๋าไปอย่างเดียวป๋า เดียวเดียว เดียวเดียว
นะครับตอนนี้สามต่อสิบเอ็ดนะครับ บอยเอ็ดพี่ป๊อปกับแบบเดียวกับผมบอกล่ะคือขั้นว่าตัวถ้ำถ้ำได้นะมันบ่ได้มันต้องนำบุกบุกนำบุกเสริมนำ เข้าใจเข้าใจป่ะมันต้องบุก สามต่อสิบเอ็ดครับ ฝั่งนู้นเหลือแค่แต้มเดียวนะครับมันต้องมีลูกๆแบบนี้นะครับลูกเสิร์ฟ
ร้อยกูสามพัน
อยู่แล้ว เป็นยังเจ้าหูบ่เป็นยังจังเขาแก่เขาเตะอยู่นี่เขาเขาพยายามดันด้วยเขาแพ้เขาสู่เสมอเขาพยายาม ให้ อ่าเป็นยัง
จังหมอเฮาเตียงที่กันยากเพราะมันก็
เขาแพ้แค่เขาแพ้แค่สี่ห้าพันเมื่อบ้านเนี่ยเมื่อเมื่อนี้เขามาแก่เป็นหมื่นเห็นปะ
หมอเฮาบ่ได้ยังก็บุกเอาทีมตามจริงบ่แม่นทีมงานเจ้าของเนาะอันบ่
อ่าไม่ได้
อ่า
นะครับโดนเกี่ยวหมดเห็นไหมเกม สู้ไม่ได้นะครับได้สามแต้มนะฮะ